สวัสดีจ้า สวนธัญรัตน์และปาริฉัตรจ้า พ้อกันอีกแล้วจ้าพี่น้อง พาเฮ็ดกับข้าวอีกคือเก่าจ้า มื้อนี้เราสิพาเฮ็ดน้ำพริกกะปิปลาทูทอดเด้อจ้าพี่น้อง ปลาทูตัวใหญ่ใหญ่จ้า มันเป็นตาแซ่บ รัฐก็เลยนึกอันอยากกินน้ำพริกกะปิปลาทูจ้า กินกับลวกผักเด้อจ้าพี่น้อง ผักเต็มบ้านอยู่จ้า ผักคะน้าก็ได้ มีบักเขือพวงจ้า เขือพวงก็เก็บในบ้านจ้า กะปิ บักนาว พริกสดเด้อจ้าพี่น้อง เดี๋ยวสิพาเฮ็ดจ้า ผู้ใดเฮ็ดบ่เป็น ฝากพี่น้องจักหน่อยแหน่เด้อจ้า ฝากพี่น้องกดซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์รัฐนำแหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปจ้าพี่น้อง ไปจ้า ไปอ่าไปเฮ็ดน้ำพริกกะปิปลาทูกันจ้า เฮ็ดง่ายๆเด้อจ้าพี่น้องมื้อนี้ เก็บบักเขือพวงก่อนจ้าพี่น้อง ดกดกจ้าบักเขือพวง ปลูกไว้ต้นเดียวก็บ่อึดกินเด้อจ้า เขาสิเป็นหมากเรื่อยๆ ข้างต้นบักฮุ่ง ดกหลายก็กินบ่ทันจ้าพี่น้องบักเขือพวง นี่แหละจ้าบักเขือพวงต้นเดียว ที่เราเก็บมา ยังบ่ทันได้เบิดอยู่เด้อจ้าพี่น้อง ต้นเดียวก็เหลือกินจ้า ลองไปปลูกไว้กันเบิ่งเด้อจ้าในบ้าน เก็บผักก่อนจ้าพี่น้อง ไปลวก อันนี้ผักห่มห่อเด้อจ้านี่ มันขึ้นเอง อยู่ในบ้านนี่ล่ะ ไปลวกใส่กันกับคะน้าจ้า ลวกกินกับน้ำพริกกะปิ ผัดคะน้าพร้อมจ้าพี่น้อง ไปลวกกิน เดี๋ยวเขาก็สิแตกแหนงได้อจ้าพี่น้อง งามๆ ปลูกเล็กๆน้อยๆในบ้านก็ได้กินจ้า ใครก็ไปซื้อเพิ่น ปลอดภัยต่อเจ้าของพร้อมเด้อจ้าพี่น้อง โอ้ย ผักปลอดสาร ในบ้านจ้าเนี่ย เต็มเลย ทอดปลาทูกันจ้าพี่น้อง ปลาทูตัวใหญ่ใหญ่จ้าพี่น้อง เป็นตาเฮ็ดน้ำพริกกะปิแซ่บก็เลยอั่น เอามาเฮ็ดน้ำพริกกะปิจ้า กินกับผักจุกๆในบ้านผักปลอดสาร เคล็ดลับในการทอดปลาทูใส่ไฟอ่อนๆเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็บ่ต้องพลิกดูจ้า รอให้ปลาทูเหลืองเฮาค่อยพลิกทีเที่ยเดียวจ้าพี่น้อง นี่แหละจ้าพี่น้องเฮาเฮากลับปลาทูเที่ยเดียวเด้อจ้า ทอดให้มันเหลือง พอแล้วจ้าพี่น้อง ตำน้ำพริกกะปิเด้อจ้าพี่น้อง เริ่มจากใส่กระเทียมจ้า เป็นกระเทียมกลีบเล็กเด้อจ้าเคล็ดลับ ตามด้วยบักพริกจ้า บักพริกก็แนะนำเป็นบักพริกกะเหรี่ยงหรือบักพริกขี้หนูจ้า บักพริกน้อยของคนอีสานนะจ้าพี่น้อง ตำพริกกับกระเทียมแหลกแล้วจ้าเราก็ใส่กะปิจ้าพี่น้อง กะปิคลุกเข้ากับอันบักพริกแล้วเราก็ใส่บักเขือพวงจ้าพี่น้อง บักแข้งบ้านเฮานั่นล่ะ บ่ต้องตำแหลกเด้อจ้าตำพอบุบๆจ้าพี่น้อง มันสิให้อั่นรสชาติน้ำพริกกะปิเฮาอั่น นัวแซ่บจ้าแล้วก็เวลาเรากินบักเขือพวง น้ำพริกมันสิอั่น เข้าไปในบักเขือพวงมันสิเฮ็ดให้มีรสชาติจ้าพี่น้อง ปรุงรสจ้า ชูรส ไผบ่มักก็อย่าใส่จ้าผงชูรสใส่แต่น้ำตาลก็พอ ของรัฐใส่ทั้งชูรสแล้วก็น้ำตาลจ้า บักนาวจ้า เป็นตาแซ่บจ้าพี่น้อง สุดท้ายจ้าพี่น้องน้ำต้มสุกจ้า ปรุงรสตามใจชอบเด้อจ้าพี่น้องให้ออกรสชาติเปรี้ยวหวานนิดนึงหรือถ้าผู้ใดมักหวานก็ ใส่น้ำตาลหลายแหน่จักหน่อย เปรี้ยวเค็ม หวานก็ได้จ้าตามใจชอบเจ้าของจ้า อืมแซ่บแล้วจ้าพี่น้อง ของเราสิมักเปรี้ยว บ่มักหวานนะจ้ามักมักเปรี้ยวเค็ม น้ำพริกกะปิเฮาก็เรียบร้อยจ้าพี่น้อง ถ้าเฮาตำเองสิข้น บ่คือเขาเจ้าอั่นขายเด้อจ้าพี่น้องเขาเจ้าขายเขาเจ้าใส่น้ำหลายโพด เฮ็ดกินเองง่ายๆจ้า บ่ต้องไปซื้อเพิ่นยาก เรียบร้อยจ้าพี่น้องน้ำพริกกะปิตำเองง่ายๆจ้า ลองไปเฮ็ดกันเบิ่งเด้อจ้าพี่น้องผู้ใดตำบ่เป็น แล้วก็ปลาทูทอดแล้วก็กินกับผักลวกผักสดส่ำนี้ล่ะจ้า ข้าวเบิดหม้อจ้าเมนูนี้ ไผคิดบ่ออกว่าสิกินข้าวกับหยังก็มาเบิ่งช่องรัฐได้เด้อจ้าพี่น้อง มีเมนูแนะนำให้หลายเมนูเลยจ้า วิธีทำเป็นร้อยๆเมนูจ้าพี่น้อง อยากกินอาหารไทยอาหารอีสานมีเบิดจ้า นี่แหละจ้า เมนูน้ำพริกกะปิปลาทูทอด กับข้าวแลงนี่ มาจ้าพี่น้องกินข้าวนำกันจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ง่ายๆจ้าพี่น้องบ่มีหยังหลายจ้า ขอตัวไปกินข้าวกันเด้อจ้าพ้อกันคลิปหน้าคือเก่าล่ะจ้าพี่น้อง ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เสียสละเวลาเข้ามารับชมเด้อจ้า พ้อกันคลิปหน้าคือเก่าจ้าพี่น้อง ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมสุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆสุขคนจ้า คลิปนี้รัฐก็ขอตัวแล้วจ้าพี่น้อง ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า